สวัสดีค่ะเสาลักค่ะ วันนี้นะคะนางมีของเล่นใหม่ค่ะทำคลิปวิดีโอมาเกือบ 30 คลิปแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะมีอุปกรณ์ค่ะบ่นว่าอยากได้ขาตั้งกล้องนะคะ สามีก็เลยจัดให้ค่ะ วันนี้พัสดุมาส่งนะคะ มาดูกันค่ะทุกคน ของเล่นชิ้นใหม่ค่ะ แทนแทนแทน ขากล้องค่ะ <laughs> ที่ผ่านมานะคะใช้ลังกระดาษนะคะ แล้วก็ ใช้กล่องดินสอนะคะ แล้วก็ ใช้อุปกรณ์ภายในบ้านเนี่ยค่ะ adapt เอานะคะ โอ้ เจ๋งมากเลยค่ะทุกคน ชาซี Vielen Dank
Gerne geschehen.
ขอบคุณสามีค่ะ สามีบอกว่ายินดีมากเลย ลองทดสอบดูค่ะ ต้องต่อสาย USB ค่ะ กับปลั๊กไฟนะคะ โอ้ ไฟสว่างมากเลยค่ะทุกคน <laughs> ไฟสามารถปรับได้ด้วยนะคะ มี 3 เฉดค่ะ อันนี้เฉดเหลืองนะคะ อันนี้สว่างนะคะ สว่างขาวนะคะ แล้วก็สว่างน้อยนะคะ ออกสีฟ้านะคะ ฉากหลังสีเขียว แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะสำหรับตกแต่งค่ะ ฮัลโหลชาซี
Ja, hallo.
<laughs> แสงดีมากเลยค่ะทุกคน โอ้
Sehr hell, ne?
<laughs> หยอ
Das ist, ja, beleuchtet gut. Beleuchtet gut, ja.
หยอชาซีกู ต่อไปจะได้ดูวิดีโอสวยๆ แล้วก็ภาพสวยๆ นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามช่องเยอรมนีมีอะไร by นางออน สวัสดีค่ะ